ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา จากอาเลปโปยึดอาเลปโปได้ลงมาทางใต้ในพื้นที่สีแดงๆ เห็นเมืองชื่อเมืองฮามาไหม ตอนนี้มีรายงานนะคะว่า เอช ที เอส ของอาบูโมฮัมเหม็ดโจลานีลงมาถึงฮามาแล้วนะฮะ ฮามาเป็นเมืองสำคัญ ท่านผู้ชมดู อันน้องใหม่ขึ้นแผนที่ฮามาแล้วจะเป็นฮอมส์ต่อจากฮอมส์เป็นอะไร เป็นดามัสกัสเป็นดามัสกัสเมืองหลวงของซีเรีย เพราะฉะนั้นเป้าหมายทิศทางของกลุ่มกบฏกลุ่มต่อต้าน เอช ที เอส ตอนนี้ คือดามัสกัส ตอนนี้ลงจากอเลปโปมาฮามานะฮะฮามาก็จะเป็น จุดเชื่อม ต่อถนนสายต่างๆที่มุ่งไปทุกสารทิศของซีเรียคือ ขออภัยนะบ้านเราเนี่ย ถ้า สมมุติเนี่ยก็เหมือนโคราชอะนครราชสีมาคือไปถึงนครราชสีมาได้ปั๊บเนี่ยคุณจะไปได้ทั่วอีสานเลย ประมาณนั้นนะคะประมาณนั้น รวมถึงเป็นจุดเชื่อมต่อมาเมืองฮอมส์ด้วยฮอมส์ก็เป็นเมืองใหญ่ เมืองสำคัญของซีเรียฮอมส์ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อของทางหลวงสายสำคัญ เขาบอกว่าถ้าเกิดลงมาถึงฮอมส์ได้เนี่ยจะเป็นการตัดกำลังของรัฐบาลประธานาธิบดีอัลอาซาด ที่จะขึ้นมาจากดามัสกัสเพื่อโจมตีอเลปโปคืน คือดักไว้ก่อนเลย ถือว่า แนวหน้าขยับลงมาเรื่อยๆนะคะ แล้วจริงๆนะ ถ้าเกิดโดน ไล่มาเรื่อยๆเนี่ยดามัสกัสเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกไปว่าถัดจากดามัสกัสเป็นอะไร เป็นที่ราบสูงโกลันเป็นอิสราเอลแล้วนะ แล้วซีเรียกับอิสราเอลไม่ถูกกัน เออแล้วก็อีกนิดหนึ่งก็เป็นเลบานอนแถวนั้นก็จะจะเดือดนะฮะจะเดือด ในทางการเมืองก่อนนะฮะ ในทางการเมืองเนี่ยเขาบอกว่า ประเมินแล้วเนี่ย ถ้าเกิด เอช ที เอส โดย การนำของ เอ่อโจลานี่มาถึงได้เนี่ย อาจจะไม่ยากมากนักในการยึดถ้าเข้ามาได้นะ เพราะอะไร เพราะว่าฮามากับฮอมส์เนี่ยเป็นเมืองที่มีประชากรมุสลิมซุนนีจำนวนมาก แล้วประชาชนเหล่านี้ลุก ฮือขึ้นมาต่อต้านระบบอัลอาซาดตั้งแต่อาหรับสปริง มันจะมีความแบบ ละเอียดอยู่นิดหนึ่ง คือ พี่นาจำได้ว่าครั้งแรกที่ไป ไปโมซุลน่ะตอนที่ไอซิสเขาเขากำลังรบกับทางฝั่งสหรัฐเนี่ย ไปอยู่ขอบเมืองเนี่ย แล้ว คนที่ออกมาเนี่ย บางคนนะ เขามาเล่าให้ฟังบอกว่า คนในโมซุลเนี่ยไม่สู้ไอซิส คือตอนนั้นเนี่ยไอซิสเนี่ย จากโลกภายนอกที่มองไปคือกลุ่มก่อการร้ายเนาะ ถ้าเข้าไปเมืองไหนเนี่ย คนจะต้องแบบ พยายามต่อต้านนะทหาร ที่อยู่ในเมืองต้องพยายามต่อต้านแต่ที่โมซุลเนี่ยไม่มีการต่อต้านเพราะว่าโมซุลส่วนใหญ่พลเมืองเป็นซุนี แล้วกลุ่มไอซิสเนี่ย เป็นกลุ่มกำลังที่เกิดขึ้นมาจาก การรวมตัวกันของนักรบซุนี สั้นๆนิดหนึ่ง ซัดดัมฮุสเซนเนี่ยเป็นซุนี เป็น ประชากรกลุ่มน้อยของอิรักแต่ก็ปกครองอิรักมาปกครองชาวชีอะซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ ทีนี้พอสหรัฐไปโค่นล้มซัดดัมปั๊บเนี่ย ก็จัดการเลือกตั้งตั้งรัฐบาลใหม่ได้เป็นรัฐบาลชีอะ แล้วตอนที่ซัดดัมเป็นซุนีเนี่ยก็จะมีพวกข้าราชการทหารจำนวนมากในกองทัพเนี่ย เป็นซุนี ก็โดนกีดกัน โดนล้างบางนะพวกทหารซุนีโกรธก็เลยมารวมกับ อัลซาคาวีซึ่งเป็นผู้นำกลุ่มอัลไกดาในอิรักแล้วก็กลายมาเป็นไอซิสเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเอาแบบ เอาแบบหยาบๆก็คือว่า ในหลายกรณีเนี่ยการต่อต้านไม่เกิดขึ้นเพราะว่า มีความ มีความเหมือนกันนะกรณีของฮามากับฮอมส์ก็เช่นเดียวกันนะฮะ เป็นเมืองที่มีประชากรมุสลิมซุนีจำนวนมากแล้วก็เคย ต่อสู้กับระบบอาวาซาดมา แล้วการประท้วงอาหรับสปริงในซีเรียเนี่ยเกิดขึ้นที่ฮามา ก็น่าสนใจว่า เอช ที เอส มาถึงฮามาแล้วจะเป็นยังไง เมืองฮามาเนี่ยเผชิญกับการปราบปรามอย่างหนัก ตั้งแต่ บิดาของประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาดก็คือฮาเฟซอัลอาซาดนะฮะ รวมมาถึงในช่วงของสงครามกลางเมืองที่เริ่มเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ด้วย ประชาชนในฮอมแล้วก็ฮามาเนี่ยได้รับผลกระทบจากการต่อสู้ในสงครามกลางเมืองมากที่สุด ในประเทศซีเรีย ในมิติทางการเมืองเนี่ยฮอมและฮามาก็เป็นเมืองที่มีนัยยะสำคัญทางด้าน อำนาจนะคะเป็นเมืองที่แสดงถึงอำนาจและการกดปราบของระบอบการปกครองภายใต้การนำของประธานาธิบดีอัลอาซาด เป็นเหตุผลอันหนึ่งว่าทำไมกลุ่มกบฏถึงมุ่งหน้าลงใต้มาที่ฮามากับฮอมส์ และถ้าเกิดกลุ่มกบฏ ยึดสองเมืองนี้ได้จะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งดุลทางการทหารและการเมืองในซีเรีย แต่คำถามต่อไปก็คือว่า จะไปฮามากับฮอมส์รวมถึงยาวลงไปถึงดามัสกัสเนี่ย ง่ายปะ ก็ไม่ง่ายนะไม่ง่าย เพราะว่าในในขณะที่ เอช ที เอส เนี่ยมีมหาอำนาจหนุนหลังนะ ในที่นี้ ก็คือ ตุรกี เพราะว่าตุรกีก็ก็มองว่าเป็นความมั่นคงปลอดภัยทางดินแดนของเขานะคะ ฝั่ง รัฐบาลซีเรียโดยอาวาซาดมีผู้หนุนหลังเหมือนกันก็คือซีเรียกับอิหร่าน ก็สนับสนุนมาตั้งแต่ กรณีอิหร่านเนี่ยสนับสนุนมาตั้งแต่ วันแรกๆเลย ส่วนรัสเซียเข้ามาปี สองพันสิบห้า รัสเซียเมื่อคืนนี้นะคะก็โจมตีทางอากาศอย่างหนักหลังจากทราบข่าวว่าอเลปโปถูกยึด ส่งเครื่องบินมาโจมตีทางอากาศแล้วก็ชุมชนในอเลปโปแล้วก็เลยไปถึงอิดลิบด้วย อิดลิบซึ่งเป็นฐานที่มั่นเป็นเมืองหลวงโดยพฤตินัยของ เอช ที เอส เนี่ยโดนถล่มหนักมาก แล้วก็คนที่ติดตามสงครามกลางเมืองซีเรียคงจะรู้จักกลุ่ม White Helmet เนาะ กลุ่ม หมวกขาวนะฮะเวลามีแต่ก่อนเนี่ยเวลาระเบิดลงอเลปโปเนี่ย พวกคนที่ถูกทับอยู่ใต้ตึกใต้อะไรเนี่ยก็จะมีเอ่อเขาเรียกกองกำลังป้องกันพลเรือนที่ใส่หมวกขาวเนี่ยไปคุยหาคนนะฮะ เพื่อที่จะให้ออกมาจากซากปรักหักพังก็ทำหน้าที่เป็นอาสาสมัคร แล้วก็ กลุ่มนี้ก็จะอยู่ในอิดลิบด้วย ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่ม ที่ อยู่ฝั่งกลุ่มกบฏกลุ่มต่อต้านรัฐบาลนะ กลุ่ม White Helmet เนี่ยบอกว่าการโจมตีอากาศของรัสเซียในอิดลิบเนี่ย ไปโดนโรงพยาบาลห้าแห่งซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นโรงพยาบาลแม่และเด็ก มีคนเสียชีวิตอย่างน้อยสิบแปดรายมีเด็กรวมอยู่ด้วยนะมีบาดเจ็บอีกสามสิบห้าคนครึ่งแสนคนต้องพลัดถิ่น และถ้าเกิดการโจมตีของรัสเซียยังดำเนินต่อไป ความเสียหายก็จะสูงขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอนนะฮะ ส่วนอิหร่านว่ายังไงบ้างนะอีกพันธมิตรหนึ่งของรัฐบาลซีเรียก็ส่งสัญญาณว่าจะช่วยประธานาธิบดีอัลอาซาดแต่ว่าที่น่าสังเกตคือมันเกิดขึ้นในวันที่ทั้งอิหร่าน กำลังโดน บี้จากอิสราเอลเฮชบัลเลาะห์โดนบี้จากอิสราเอล รัสเซียมีสงครามในยูเครนนะคือประธานาธิบดีอัลอาซาด ต้องพึ่งพารัสเซียกับอิหร่านหนักมากแต่วันนี้การพึ่งพาจะได้เหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ย ตอบยาก นะ แต่ว่าหลายฝ่ายบอกว่าคงไม่เหมือนเดิมหรอกเพราะว่าทั้งรัสเซียและอิหร่านเนี่ยก็มีภารกิจส่วนตัวของตัวเองอยู่นะ เพราะฉะนั้นความช่วยเหลือคงจะเต็มที่แบบเดิมไม่ได้แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศอิหร่านอิสมาอิลบาเกอิลบอกนะคะบอกว่าอิหร่านจะไม่เปลี่ยนท่าทีจะยังคงส่งกำลังไปสนับสนุนรัฐบาลซีเรียต่อไปตามที่มีการร้องขอมานะคะ หลังจากนั้นสื่อต่างประเทศหลายสำนักก็รายงานว่ารัฐบาลอิหร่านก็ส่งกองกำลังของตนเองจากอิรักหลายร้อยคน คืออิหร่านเนี่ยจะมี เขาเรียกอะไรอะ ไม่เรียก proxy ดีกว่าคือแถวๆนั้นเนี่ย คนอิหร่านเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับอยู่ทางฝั่งของเอ่อชีอะห์เนาะ แล้วก็ ที่นั่นเนี่ยเขาจะมีเครือข่ายรวมตัวกันกลุ่มนักรบชีอะห์ ที่ชื่อ Popular Mobilization Forces นะ เอ็ม พี เอส กลุ่มนี้เคยมีบทบาทรบกับ ไอซิส ในอิรัก กลุ่มนี้ก็คือพวกนักรบชีอะห์นะไม่จำเป็นต้องเป็นกองกำลังของรัฐบาลแต่ว่าเป็นเนี่ยคนที่แบบอยากจะต่อสู้บางบางคนเป็นทหารรับจ้างนะคะมารวมตัวภายใต้ร่ม แล้วก็รับการสนับสนุนจากรัฐบาล ทั้งอิหร่านทั้งซีเรียนะฮะ